หนึ่งในบูธในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจก็ได้แก่บูธนี้แหละครับ บูธ Honda ปีนี้ Honda นั้นมีการเปิดตัวรถใหม่ รวมทั้งมีรถที่น่าสนใจต่างๆ มากมายนะครับ ผมให้พี่บอลมาเล่าสู่กันฟังดีกว่าครับว่ามีรถอะไรบ้าง พี่บอลครับ
ครับก็มีหลักๆที่เป็นไฮไลท์ของเขาในงานนะครับสำหรับ Honda ก็มี Honda Civic Type R
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นรถนำเข้ารุ่นพิเศษ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นรถต้นแบบนะครับก็คือ Honda เอ่อ SUV e:Prototype นะครับซึ่งเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็มีรถใน Production Line ของ Honda นะฮะอีกหลากหลายรุ่นในบูธแห่งนี้ก็จะมีเขาแบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก็คือกลุ่ม e:HEV กลุ่ม Hybrid นะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่ม
อืม
Turbo
อืม
นะครับ Turbo ก็เป็นเครื่องที่เรารู้จักกันดีก็คือมีเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แล้วก็ หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะก็จะมีทั้ง City Sedan City Hatchback นะฮะมี Civic Sedan
ครับ
มี เอช อาร์ วี นะฮะมี ซี อาร์ วี แล้วก็ Accord นะฮะซึ่งเขาแบ่งเป็นสอง สองกลุ่มเครื่องยนต์ด้วยกันในแต่ละโมเดลนะฮะเรารู้สึกว่า ซี อาร์ วี นี่จะมีแต่เป็นเครื่องยนต์สำหรับภายในอย่างเดียวจะไม่มีไฮบริดอ่า
ครับ ยังไม่มีตอนนี้
ยังไม่มีไฮบริดตอนนี้นะฮะนะครับซึ่งนั่นก็เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับรถ
ครับ
Honda ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะฮะครับ
ระหว่างที่เรากำลังทำรายการอยู่นะฮะ เห็นไหมครับจำนวนคนที่เข้ามาดูรถในบูธ Honda นี่เยอะมากมายเลยทีเดียวครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารถ Honda ในงานนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เราได้จัดไฮไลท์พิเศษสุดๆ มาให้กับทุกท่านได้รับชมเลยนะคะ โดยที่เรามีรถยนต์ไฮไลท์ถึง สอง รุ่นที่มาจัดแสดงนะคะ รุ่นแรกก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า หรือ Honda SUV e:Prototype นะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จัดแสดงที่ไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งที่สองของโลกด้วยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นรถ Sport Spirit ที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ Honda ก็คือ Civic Type R นะคะ คันนี้นี่ก็คือจัดแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ Civic Type R คันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ วี เทค ให้กำลังแรงม้าที่ดีเยี่ยม แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ ก็คิดว่า Civic Type R น่าจะเป็นรถในฝันของหลายๆคนที่เฝ้าติดตามดูอยู่นะคะสำหรับรถไฟฟ้าแล้วก็รถ Civic Type R ของ Honda เนี่ยต้องขออนุญาตว่าในงานครั้งนี้เรายังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะคะ ยังไม่ได้มีการรับจอง ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับการขายหรือการรับจองก็คงจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งภายในปีหน้านะคะ ส่วนรถที่เรานำมาขายเนี่ยเราก็คือจะนำมาทั้งหมดทั้ง สิบเอ็ด รุ่นเลยทั้งเต็ม line up ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นที่เป็น Powerful Hybrid หรือว่า e:HEV ซึ่งเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็รถที่เป็นกลุ่ม Turbo แต่ว่าที่เราอยากจะแนะนำวันนี้เนี่ย Honda ขอแนะนำที่เป็นกลุ่ม Sub Compact คือ City Series นะคะ City Series ก็จะประกอบด้วย City City Hatchback Turbo City แล้วก็ City E Hatchback e:HEV นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ Honda City เนี่ยมาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ City Hatchback Turbo เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มอบบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่จองแล้วก็รับรถภายในสิ้นปีนี้นะคะ ตอนนี้ Honda City เนี่ยมีรถพร้อมที่ที่จะส่งมอบนะคะ ขอว่าให้ท่านที่สนใจที่จะจองเนี่ยสามารถพูดคุยกำหนดการรับรถกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจที่จะทดลองขับเนี่ยอันนี้ขอเชิญที่โชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศเลย เพราะว่าตอนนี้เรามีแคมเปญว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยเอ่อ register การทดลองขับเนี่ยในเว็บไซต์ของ Honda แล้วก็ไปทดลองขับทดลองขับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี หกหก เนี่ยเรามีบัตรของขวัญมูลค่า สองร้อย บาทมอบให้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือว่าอยากประชาสัมพันธ์ว่าเจ้าของรถยนต์ Honda โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นเก่าๆที่เป็นรถ second hand หรือรถที่มือสองมือสามเนี่ยขอให้ท่านเนี่ยนำเลขตัวถังของท่านเนี่ยนะคะไปตรวจว่ารถของท่านเนี่ยเข้าข่ายในการที่จะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนในชุดถุงลมหรือไม่ ซึ่งเป็นรถที่เราผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นะคะให้ไปเช็คที่เว็บไซต์ Honda หรือว่า winsearch dot honda dot co dot th ถ้าเกิดว่ารถของท่านเข้าข่ายที่จะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนในชุดถุงลมเนี่ยขอให้ติดต่อศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศด่วนเลย อันนี้เราบริการฟรีนะคะ ขอให้ท่านให้ความสำคัญกับส่วนนี้ด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda เข้ามาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของ Honda ในบูธ Honda ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดที่น่าสนใจ ซึ่งในบูธ Honda ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับได้นำมาให้ท่านได้เห็นกันนะครับว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ท่านใดนะครับที่มีเวลามาชมรถยนต์ Honda นะครับในงานนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมศกนี้ครับ